สำบายดีปะลุง สำบายดีสมองสุบอน ผมพอก็ส่องปลาดุกคือเก่าปลาลุง มีการสิมา ทำการ อะไรอย่างเทพื้นคอกหมู สิมาทำการเทพื้นคอกหมูไว้ต้อนรับ สมาชิกใหม่ เรากำลังมาผสมปูน
เฮ้ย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 ทหาร โอ้ยเบิ้งเบิ้ง เมื่อนอนอยู่เพื่อนเว้ย
แหม
นั่นแหละขันว่าให้ นั่งอันนี้ก็เบิ้งเอาไหม เอาไหมเอาไหม
ปูนเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เบิร์ด
เอาดีๆได้สั่งโดยสั่ง คำนี้
ก็ดีอยู่นี่แหล้วเนาะ
ส่งให้มันละเอียด เสียสั่งบ่ได้ สบายดี ป้าลุง สั่งโดยสั่งคำนี้ เฮ็ดงานก่อสร้าง บ่มีมือพักผ่อนเลย บ่ให้ว่างเวลา ต้องหาเวียกให้เฮ็ด คู่มือ
ยันตะลุก ยันตะลุกสบายเนาะ
บ่ให้ลูกนั่งอยู่ละล่า หายใจออกก็เป็นเงินหายใจเข้าก็เป็นคำ บ่ให้ว่าง จังหน่อยสมาชิกออกมานี่ บ่มีหม่องนอนได้
มาสำคอกหมูใหม่ มันหักเบิดเลย นี่ก็เฮา สมแล้วเป็นที่เรียบร้อยสองกอง ยังอีกสองกองเพราะว่ามันมีสี่กอง ก็ถ้าเบิ่งตอนต่อไปพุ่นแหละเนาะเพราะว่าถ้าสิเบิ่งก็มันคือสิยาว มันต่อปะลุง นี่การ การเทพื้นแบบง่ายๆ
แต่โม่ก็มี
โม่ก็มีแต่เจ้าอัน มีค่าลากมานะตี้
กินประมาณ ส่วนไปกินหน่อยใช่ไหม
แม่ได้ที่ได้ก่อนพ่อเจ้าวะ แม่ได้ที่ได้ก่อน แม่ตีนบาทนะบ่ อย่ามาใกล้ฉันนะ ก้าวอ่ะสิได้ลูกนะคนว่า เทพื้นไว้ตอนหับสมาชิกใหม่ กายังบ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเนาะแต่ถามมารอลุ้นนำกัน ยันเป็นเฮาอยู่สิได้มานอนเผานี่ จักสิได้มื้อใด บ่เกินเดือนนี้แน่นอน เออเออ หมอห้านี่ หัวตัวเสียได้เลยนะ ฮะ หัว
นอนนั่น
ยกคนมีอันเดียว น้ำนะแค่ที่สิเปิดป้าไปเลยน้ำนะ
เอามาคนมาคนมาคน
แล้วก็จะไปคนซอยกันปะลุง โยนให้ดูตามหน้าตาเรือเลย ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วยังกองหนึ่ง ยังกองหนึ่งอยู่ใน หักตักออกมาจนสิเบิดเลย นี่ก็ทำการกวาด ปรับระดับ เอาไปเอามานะเฮ้ย เฮาเอามันข่อยไปทางนั้น ปุ๊บเจนะ เพื่อสิแหงอีก มื้ออื่นนี้มื้ออื่นนี่ก้าวว่าแหงอยู่พอมื้ออื่นนี่
ลาบไก่ลาบเป็ดเด้อ
เป็ดไก่กับยำหยาบอยู่
คือโบกก็ใช่นะมันก็ดี
โอ้ยเกือบ
ทำนี่ก็คือ
ระดับเท่าเล็บเออแบบ บ่ยานนะ บ่ยานปูนกัด แต่หากกัดอยู่แล้วเรื่องกัดนะคันยังแงแงแงอยู่
เห็ดของหมูเด็ดพี่น้อง ถ้าเราจะบายดีเราจะกินน้ำ
นี่บ่าวดุย
โอ้
เปิดหากนมาแต่จอบบ่าวดอน บ่เรดจักไปทางไหนอีกแล้วบ่เรดนะ
ไปเบิ่งเขาเตะบาน
ไปเลย
ไปอีกแล้ว
บ่เรดนะบ่ได้ จักเจ็บจักแนวใดบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีไปตลอด บ่ดอนน่ะติงบ่ได้บ่ดอนนะ
เจ็บคือกันแล้วมันหักไปมันบ่อยากอยู่
บ่เดชแล้วบ่อยากอยู่
เจ็บก็อดเอา
ซื้อเล็กได้นั่นนะอีแม่เมื่อไหม
ไป
จังแล้วเขาจะมาหลอกซื้อเล็กเนี่ย
บ่
เรียกว่าพี่น้องมาทางไหน ยันว่ามีพี่น้องมาหา กสิจากลากันเพียงสำนี้นะปะลุง พอๆกันคลิปนะ สบายดี